ยิ้มหวานเลยค่ะยิ้มหวานสวัสดีสวัสดีค่ะก่อนค่ะสวัสดีค่ะไม่เอามือปะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตบมือแปะๆด้วยค่ะ ตบมือแปะๆด้วยค่ะ ตบมือก่อนค่ะหนู อายา ทางนี้ทางนี้ทางนี้ พี่เจี๊ยบอยู่ไหนทางไหนพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบอยู่ไหนเอาพี่เจี๊ยบอยู่ทางนี้หรือเปล่า ทางไหนเอ้ยนิ้วเลย ยัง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  ไม่พอใจเลยขนาดนั้น อันไหน ยังอีก แต่ยาพี่เจี๊ยบอยู่ไหนพี่เจี๊ยบอยู่ไหนคะไหนมองพี่เจี๊ยบกันยิ้มหวานนะยิ้มหวานให้พี่เจี๊ยบเลยค่ะ
เอ๊ะ
มันเป็นยังไงใช่ไหม มันเป็นยังไงลูก ดูมัน กอยะ เนอะ เนอะ ไปไปเร็ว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  ไปเร็ว ไปยะ อ่าอะไรอะไรอะไรยิ้มหวานให้พี่เจี๊ยบนะคะยิ้มหวานเลยค่ะโอ้ยคุยคุย
ขู่ขู่ขู่
กลัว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 นะอย่านะอย่านะโอ๊ย
เออขู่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 
โอ๊ยอย่านะ
จะไปแล้วจะไปแล้วจะไปแล้ว
อย่านะลูกเดี๋ยวหน้าคว่ำอ่ะจ้า
ไปแล้ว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 
ไปเร็ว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 
ไปแล้ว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 
ไปเร็ว เล่นกับน้องหน่อย
ไม่ได้ปะย่าชอบกัดตูด ปะย่าชอบกัดตูดเด็ก
ตบมือแปะแปะอ่ะตบมือแปะแปะ ตบมือก่อนเต้นก่อนเต้นเต้นก่อนเลยอ่ะอ๋อ
<laughs> อ่ะลุกค่ะลุกขึ้นมาเอาฮึบ
มันก็ลงเอง
ฮึบเร็วลุกขึ้นมาค่ะ
ลุกขึ้นมาเร็วลุกเร็ว
ลุกค่ะ
ก่อนอ่ะเอาขึ้นมาขึ้นมาเอา
อ่ะเร็วลุกค่ะ ลุกยังไงคะอ่ะฮึบ ฮึบเร็วคนเก่งเร็ว
ต้องมีง่วงนิดนึงแหละพี่ว่า สวัสดีค่ะ ครูก้อยตอนแรกแม่จะรบกวนให้เอาน้องฟิล์มออกมาส่งพอดีว่าคุณลุงเขาไม่มีที่จอดได้ไม่ได้ที่จอดรถแต่ตอนนี้น่าจะรับน้องไปแล้วค่ะ
อ่ะมาลุก
อ๋อได้ค่ะตอนนี้รับไปแล้วเนาะ
ลุกค่ะ อ่ะฮึบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะมาเร็ว คุณนัตตี้บอกว่าคิดถึงน้องกันก้าวจังเดี๋ยวนี้น่ารักมากเลยน่ารักไหมคะ ดูหน้าสิคะ
ทำผมสวยมากค่ะ
ดูหน้าสิคะ ตอนนี้หน้าเหมือนเหมือนอะไรคะ อารมณ์ไม่ดีหรอคะ
ง่วงอ่ะน่าจะต้องนอนนิดนึง ไหนนอนก่อนลูกง่วงก็นอนไปนอนเลยนอนเลยอ่ะหนึ่ง สอง หนึ่ง
<laughs>
อ่ามาแล้วอมน้ำติงมาค่ะ
แซบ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 เอ้แซบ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  แซ่บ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 พี่อ้นมานั่งตรงนี้ เดี๋ยวหน้าขมำ
ไม่เป็นไรหรอกอร่อยอยู่
แซ่บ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 
ใหญ่ไหมอร่อยไหมคะโอ้โหเชียบมาก
แซ่บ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  แซ่บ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 
ไอ้อันนั้นนั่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 น โอ้โหอันนั้น นับไหมกี่บาท กี่บาท
ดูตายแต่เจ้าสาวมาก
เดี๋ยวเอาก็ไอ้นี่หรอกนะ มันจะไปฆ่าเจ้าสาวแล้ว
น้องจะไปไหนคะ
แต่งกันเป็นหลายชั่วโมงนะถึงเวลาไปงานแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงกลับ
ก็อยากจะรีบกลับเดี๋ยวมันไม่คุ้ม
ไม่ กูไม่อยากอยู่นานเยอะ
วันนี้ วันนี้แม่จ๋าพาไปออกงานค่ะ
ฮัลโหล
โอ้ยพี่อ้น พี่อ้น พี่อ้น suction หน่อย
เออไม่เป็นไรเขารู้เขารู้แล้วเมื่อกี้เขาก็ออกมาแล้ว
suction น้องให้หน่อย
ถึงแล้วเหรอ ไอปิมมาเรียกก่อนแล้วใช่ไหม โอเคโอเคโอเคค่ะ
เขาจะล้วงคอเมื่อกี้เนี่ย อุ้ยสั่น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 
เอาจะชอ
ต้องใส่ตอนนี้
ต้องใส่
พี่มีข้างเดียวอะสองข้างไม่เหมือนกันสีทอง
ซึ่ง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 
แต่ตอนนี้คันเสื้อมาก
อ่ะดูสิลูกดูสิดูสิดูสิหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม นิดเดียวเองเจี๊ย
อืม
เนี่ยแค่นี้
ใช่ใช่แต่เมื่อกี้มันอันนี้ไง เพราะว่าถ้าเอาไว้เยอะแล้วเขา จะเอา
อ่าขอค่ะไม่ต้องช่วยค่ะ
ช่วยค่ะ
เลี้ยงน้องเหนื่อยน่าดูคนนั้นอะ
เขากินนมกี่โมงคะ เขากินนมกี่โมงคะ
สี่โมง
ใกล้แล้วก็จะได้แหม่มๆแล้วค่ะ จะสี่โมงแล้วค่ะ น้องหิวแล้วค่ะ
สวยไหมคะวันนี้สวยไหมคะเปลี่ยนชุดเลยไหมคะ
อันนี้สวย
เดี๋ยวกินนมก่อนนะค่อยเปลี่ยนชุด
อันนี้ชุดสวย นี่ชุดสวยอยู่นี่ ชุดสวย
เรามีอะไรของ
Happy Valentine ค่ะพี่อภิสรา
นี่กระดาษนี่ไง กระเป๋าอะไร
จะเป่าชุดไอตัวเล็กมันไปใส่
เอาเปล่าสิ
ไม่ใช่มันจะได้เก็บของไง
ไม่เป็นไร ทำไมอ่ะกูไม่ได้รีบไปไหนนะ
เออไปเที่ยวกับกูล่ะ
ไปไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปไหนจ๊ะ พูดสิ
ไปบรรทัดทองไก่เจี๊ยบ
เออ ไปดิ ไปดิ
ค่าที่จอดรถฉ่ำมาก
เนี่ย
เออ
เราไม่ได้จ่ายนะ
ที่นี่ชั่วโมงเท่าไหร่อ่ะ
ที่ไหน
ที่นี่ชั่วโมงที่เนี่ยค่ะ
เราไม่ได้จ่ายดูใช่ไหม
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวพี่จ่ายให้
เพราะว่าเขาเหมาอยู่แล้วขาดทุน
ขอยืมเพื่อนใส่ชุดได้ไหม
เอาสิห้ามตกเท่านั้นเพราะกูเพิ่งซื้อมาใหม่
เค็มหน้าเลย มึงระวังสะดุดสายไฟนะ
เออ
เปิดหนึ่งเปิดอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่เปิดอันนี้อันนี้คือเห็นปะอันนี้คือพัดลมอันนี้คือความร้อน แล้วถึงมันจะชอบ
ถ่ายให้ดูความน่ารักของน้องค่ะ หิวนมหิวนม พี่ชุติมา
มึงเอาเสื้อมาคืนกูด้วยนะ
แซ่บๆเมื่อกี้มาทันน้อง
อะไรวะ
น้องกินแซ่บๆไหมคะ
มึงจะมาคืนกูเพื่ออะไรกูให้มึงอ่ะ
ก็อยู่กับกูกูก็ไม่ได้ใส่ปะ
แล้วกูใส่ไปไหนอ่ะ
ฮะกูจะรู้ไหมล่ะแต่มึงมีกางเกงคู่อยู่
พี่ซาร่าชุด อ้าวเอาชุดน้องไปไหนแล้วนู่น
อ่ะ เตรียมสอย
นู่น นู่นชุดน้องอยู่นู่นค่ะ
เดี๋ยวปากปากนะคะอุ้ยขอโทษ
เนี่ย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 โอ้เราไปเนี่ย
ชุด ชุดน้องก็แซบอันนี้ชุดแม่ค่ะ ชุดแม่ก็แซบคุณแม่ไปไหนคะ ไปร้องเพลงเหรอคะ
ร้องเพลง
คุณแม่ไปร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลง
น้องข้ามกำแพงเหรอครับคุณแม่
ร้องข้ามกำแพงโอ้นยังไงที่ขาดเลย
ร้อง วันนี้ไปเป็นแขก
ท้องคันมากเลย
ไปไปเป็นแขกรับเชิญไปเซอร์ไพรส์หมอปลานะคะ นี่จะสวยกว่าเจ้าสาวไม่ได้นะ <laughs> นี่จะสวยกว่าเจ้าสาวไม่ได้นะ ไลค์ค่ะ
แหม่เล่นกูซะแล้ว จุยมุ้ยไหลมากค่ะแม่นะคะอ่ะแม่
พี่ซาร่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ
แม่อ้นรักชุด แม่อ้น รีดชุดให้อยู่รีดชุดน้องให้อยู่กับ
ไหนโอ้โหอ้นเดี๋ยวกูทำให้กับ
อรีดชุดน้องกระจุยมุ้ยกุยอหลุยช่วยมุ้ยตุยดุยตุยดุย
ดี มึงเชื่อกู เชื่อกู
กุยตุยหมุยฉุยตุยรักแม่ไหมรักแม่ไหม ดีจังจังเลย อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะจะจะจะ
เฮ้ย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 
โอ้โหเกินไปเกินเบอร์มากเกินเบอร์มากเมื่อกี้อยู่คนอื่นเสื่อมซึม
แม่รัก แม่รักน้องอาจารย์กำปุยอาจารย์กุมปุยจ้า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  จาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่า อาจารย์จาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่า
เธออย่าไปจุ๊บลูกเยอะหน้าเธอมีแต่เครื่องสำอาง
อาเคยไหมลูก อาจารย์จาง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 
ให้เกียรติเครื่องสำอางกูด้วย
น้องเคยเห็นจางหรือเปล่าร้องด้วยร้องกันมาด้วยร้องช่วยแม่ร้องเพลงอาจารย์จาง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 
มึงอ่ะมึงอ่ะ มึงด้วยให้เกียรติเครื่องสำอางกูด้วยมึง
น้องเคยเห็นจางหรือเปล่า
กูเหรอ
เอออีดอกเครื่องสำอางกูไม่ได้
อาจารย์จาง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 
ไม่น่าจะแพ้นะ
เดี๋ยวใส่ชุดสวยก่อนนะ
อ๋อแต่เด็กอะเนาะ
ใส่ชุดสวยนะคะ
งั้นหมอฟ้าสวยมากค่ะ
ใส่ใส่ ใส่ใส่ชุดขอบคุณค่ะ แก่มากเลยค่ะ อาจารย์จาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่า
เธอใส่เสื้อดีๆกันสิเดี๋ยวก็หาว่าไม่ช่วยอีก
อาจารย์หรือเปล่า อุ้ยแม่อ้นแม่หอมอ่ะ นะคะอ่ะเราช่วยแม่ร้องเพลงจางจางอ่ะน้องเปลี่ยนชุดยัง
แล้ว
อาจารย์จาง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 น้องเคยเห็นจางหรือเปล่าอาจารย์หรือเปล่า
ได้เลย
ลิ้นยาวจังเลย ลิ้นยาวจังเลยคนสวยของแม่ รักนะ รักนะรักนะ รักนะรักนะอาจารย์จาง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 อ่ะน้องเคยเห็นจางอ่ะลิ้นทำน้องแล้วลูกอะไรนะ อะไรนะ อะไรคะ อะไรคะ ร้องเพลงไหม จ้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าทำปากให้ดู
<laughs> พี่ออนนี่ร้องเพลงด้วยเน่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 เออเออเออ
จ้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เออเป็นไง
ให้ทำปากโมเฟส
อาจารย์จ้างทำเพลงทำเพลงช่วยแม่ร้องเพลงช่วยแม่จ๋าร้องเพลงอาจารย์จ้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เออ
ช้างช้างหรือเปล่าจ้างจ้างจ้าง
ไม่เคยเห็น
ไม่เห็นไม่เคยเห็น ร้องเพลง ช้าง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 หนึ่งสองสามอาจารย์จ้าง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 สามค่ะสามให้แม่สาม อาจารย์จ้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ไม่เห็นไม่เห็นไม่ร้อง ร้องหน่อยทำไมไม่ร้องอ่ะอารมณ์ไม่ดีเหรอ สอนร้องไหม จ้าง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 ร้องเพลงทำปาก ได้ไหม ได้ไหม อาจารย์จ้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
รู้ว่าไม่ไหวใช่ไหมทำท่าสีเหลืองเลย
ได้ อาจารย์อาจารย์จ้างจ้างอาจารย์จ้างจ้างอาจารย์จ้าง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 หิวนมเหรอลูกร้องหรือไม่ร้องร้องหรือไม่ร้องคะ
ต้อง suction ก่อนนะคะแล้วค่อยให้กินนม
ใช่ใช่โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวไปที่งานสไลด์ให้ขอบคุณทุกคนมาก